โอเค မင်္ဂလာပါ Heb je iets Radler?
Radler?
Ja, 0% heb je dat?
Nee, alleen 2%.
En wat nog meer? Wat heb je is 0% misschien?
Alleen Heineken. Dus normaal bier heb ik alleen alcoholvrij.
Oké, dan doe maar alsjeblieft.
Ja, normaal biertje, alcoholvrij, ja?
Alsjeblieft.
Ja.
En heb je ook misschien iets met bitterballen of zo?
Ja?
Alsjeblieft.
Bitterballen?
Dank u.
Yes.
မင်္ဂလာပါ นี่วิวสวยนะคะ นี่ เขาเรียกว่า Briller เขามีป้ายอยู่อะแต่ไม่ได้ ตกลงไม่ได้ ไหนนะนี่ ตรง ฝั่งนู้นเห็นไหมคะตรงต้นไม้เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ นี่ เขาจะมีการจัดงานวันที่1 April เป็นงานระลึก เขาเรียกว่าอะไรวะประวัติศาสตร์อะค่ะคล้ายๆถ้าเกิดเป็นที่ประเทศไทยก็คล้ายๆที่อยุธยาอะไรประมาณเนี้ยค่ะหรือสุพรรณบุรีอะไรอะอะไรยุทธหัตถีอะไรประมาณเนี้ย เออเห็นไหม แม่น้ำ ลำคลองสวยเนาะ ก็จะมีคน มา เขาจะเล่นเรือ ป่า ฮะ สวยสวย เป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งที่สวยชอบมาค่ะ หมู่บ้านนี้ ฝั่งตรงข้ามนะคะ คาเฟ่ คาเฟ่ดิกซี่แอนโน ปี 1886 สวยเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินชมเมืองนี้ อุตส่าห์เอาสกูตเตอร์ไปจอดที่หนึ่งแล้วเดินมาเลยนะคะเนี่ยโอเคไหมวิวสวยเนาะ แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย